Yggdra Resonance จาก Nuverse เป็นเกมแนวการ์ด Strategy RPG ที่เราจะต้องออกเดินทางไปกับนักรบสาวสุด cute ออกกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ใน dungeon เป็นเกมที่โดดเด่นในด้านกราฟิกสไตล์อนิเมะสุดน่ารัก และ gameplay ที่ได้นำการ์ดเข้ามาใช้ในการต่อสู้ ตัวเกมจะน่ารักน่าเล่นแค่ไหนกันนั้น เราไปดูกันเลยครับ เรามาดูภาพรวม gameplay ของเกมนี้กันก่อน โดยเราจะต้องจัดทีมสาวนักรบสุดน่ารัก พร้อมทั้งจัดตำแหน่งและอัปเกรดพวกเธอให้เรียบร้อย จากนั้นจึงตะลุยไปใน dungeon เพื่อกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ด้วยการ์ดประจำตัวของพวกเธอ พร้อมกันนั้นเราก็จะต้องฟาร์มไอเทมมาอัปเกรดทีมให้เทพขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเตรียมลุยอีเวนต์ dungeon สุดโหดและสู้กับผู้เล่นคนอื่นใน arena ต่อไป เรามาดูไฮไลท์เด่นของเกมนี้กันต่อ ไฮไลท์หลักของเกมนี้คือเหล่านักรบสาวนี่แหละ นักรบสาวแต่ละคนจะมาในสไตล์อนิเมะที่มีทั้งภาพ illust เต็มตัวแบบสมจริง กับภาพตัวจิ๋วขนาดจิบิ ซึ่งพวกเธอจะมาพร้อมกับท่าโจมตีสุดลื่นไหล และท่าไม้ตายสุดอลังการ ที่มาพร้อมกับแอนิเมชัน cutscene ให้เราได้ชมกันอีกด้วย ถูกใจสาว waifu คนไหนก็อย่าลืมพกเธอไปลุยด้วยกันใน dungeon นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็คือการต่อสู้ใน dungeon นี่แหละ โดยในแต่ละ turn เราจะต้องเลือกการ์ดประจำตัวของสาวๆ เพื่อสั่งให้พวกเธอโจมตี หรือสนับสนุนเพื่อนด้วย buff ต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้การ์ดของสาวๆ ได้ทุกใบ โดยไม่มีการกำหนดว่าสาวหนึ่งคนจะต้องใช้การ์ดเพียงหนึ่งใบ ถือเป็นการเปิดอิสระในการวางแผนให้กับเราได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ใน1 turn ระบบจะทำการจั่วการ์ดจำนวนมาก พร้อมทั้งผสมการ์ดที่ซ้ำเพื่อเพิ่มระดับให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งจะง่ายกว่าสมัยที่เป็น Shining Maiden ที่เราจะต้องผสมการ์ดและเรียงการ์ดเอง มันจึงทำให้ gameplay ของเกมนี้นั้นง่าย เล่นสบาย และเข้าถึงเกมเมอร์ทุกคนได้ จะสายวางแผนแบบ 300% หรือสายเล่นขำๆไปกับ waifu ก็สามารถ enjoy กับเกมนี้ได้นะครับ แนวรบของทีมจะมีทั้งหมด 3 แนว คือแนวหน้า แนวกลาง และแนวหลัง โดยสาวนักรบแต่ละคนจะถูกกำหนดแนวรบประจำตัวเอาไว้อยู่แล้ว เรานั้นทำได้แค่ขยับตำแหน่งขึ้นลงนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง นอกจากนี้แต่ละแนวรบก็จะมี buff พิเศษที่ออกแบบมาให้สาวๆในแนวรบนั้นสู้ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ แนะนำให้ศึกษา buff เอาไว้ก่อน จะได้จัดทีมได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้สาวๆแต่ละคนยังมีท่าประจำตัว ซึ่งจะส่งผลต่อความเสียหายที่ทำได้ และความเสียหายที่ได้รับอีกด้วย ถ้ามีสาวๆเยอะมากพอแล้ว การจัดทีมและวางตำแหน่งให้มีธาตุได้เปรียบศัตรู จะช่วยทำให้เราสามารถผ่านด่าน และเอาชนะพวกมันได้ง่ายขึ้นนะครับ การอัปเกรดสาวนักรบของเกมนี้จะประกอบไปด้วยการอัพเลเวล การเพิ่มเลเวลของ skill การอัปเกรดระดับด้วยไอเทม และการอัปเกรดดาวของตัวละคร โดยการอัปเกรดที่ต้องเน้นก่อนเลยก็คือการอัพเลเวลและการอัพ skill เพราะใช้ทรัพยากรที่เราสามารถหาได้ง่ายที่สุด จากนั้นจึงค่อยไปตะลุย dungeon หาไอเทมมาอัปเกรดระดับเพิ่มเติม ส่วนการอัพดาวนั้นรอสะสมชิ้นส่วนครบกันไปยาวๆเลยครับ ไม่ได้อัพกันเร็วๆนี้แน่นอน ยกเว้นว่าจะกดกาชาอย่างบ้าคลั่งอะนะ ถ้าไอเทมอัปเกรดสาวๆ ไม่พอต่อการใช้งาน เราสามารถลงไปใน dungeon ฟาร์มทรัพยากร เพื่อฟาร์มของมาใช้งานได้ ซึ่งแต่ละวันเราจะลง dungeon เหล่านี้ได้แค่ 3 ครั้ง แนะนำให้ลงทุกวันนะครับ แม้จะมีของพอใช้ในตอนนี้ก็ตาม เผื่อในอนาคตจะต้องใช้ของพวกนี้อย่างจริงจัง จะได้อัพได้เลย ไม่ขาดช่วงครับ เราสามารถสะสมสาวๆทั้งหมดภายในเกมเพื่อรับค่า status bonus เพิ่มเติมได้ นอกจากนี้เรายังสามารถมอบของขวัญเพิ่มความสัมพันธ์เพื่อรับค่า status bonus ฉากอีเวนต์พิเศษ และเสียงพากย์ลับที่ไม่สามารถฟังได้ตามปกติอีกด้วยนะ ถ้าหากมี waifu ในดวงใจแล้ว ก็อย่าลืมมาเพิ่มความสัมพันธ์กับพวกเธอด้วยนะ เราจะมีห้องส่วนตัวเอาไว้สำหรับตกแต่งห้องให้สาวๆมาเดินเล่นได้ ซึ่งตัวห้องจะมาในสไตล์จิบิน่ารักน่ารัก อารมณ์ประมาณบ้านของเล่น ที่เด็ดคือสาวๆสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งของต่างๆภายในห้องได้ วางของเสร็จก็อย่าลืมรอดูอิริยาบถของสาวๆกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะ ในเกมมีระบบการฟาร์มแบบ idle ด้วย โดยเราจะต้องจัดทีมให้เรียบร้อย จากนั้นทีมของเราจะวิ่งเป็นวงกลมกำจัด monster ไปเรื่อยๆ เพื่อฟาร์มไอเทมมาให้กับเรา ซึ่งเราสามารถวางสิ่งก่อสร้างต่างๆ ลงไปบนสนาม เพื่อเพิ่มปริมาณไอเทมได้ นอกจากนี้เรายังสามารถกำจัด monster พิเศษ เพื่อรับไอเทมเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ ถือเป็นระบบ idle ที่มีลูกเล่นเยอะกว่าที่คิดพอตัวเลยล่ะครับ เราสามารถหาตัวละครใหม่ๆ ได้จากการกาชา ซึ่งเกมนี้ตอนเริ่มต้นจะมีกาชา reroll 30 ครั้ง ให้เราตามหาสาว waifu ที่ชอบอีกด้วย จะ reroll หาสาวสวยที่ต้องการ หรือจะ reroll จนกว่าจะได้สาวที่ถูกใจก็ได้ แต่อย่ารีเพลินเกินไปจนหมดรอบแบบไม่รู้ตัวนะครับ ไม่งั้นนี่ต้องมานั่งรี ID เลยนะ กิจกรรมในเกมก็มีเยอะพอตัว แต่กิจกรรมที่น่าจะถูกใจเพื่อนๆกันมากที่สุดก็คือ กิจกรรม login ที่แค่เราเข้าเกมครบตามที่กำหนดก็รับสาวระดับ SSR ไปใช้กันเลย หรือจะเป็นภารกิจพิเศษที่เราจะต้องสะสมแต้มให้ครบเพื่อแลกสาวน้อย SSR มาใช้งาน เป็นกิจกรรมง่ายๆ ที่จะทำให้เราได้สาวระดับ SSR มาใช้งาน แม้จะเกลือจากการกาชามาอย่างสาหัสก็ตามครับ โดยรวมเกมนี้เป็นเกมแนววางแผนที่โดดเด่นในด้านของภาพกราฟิกสไตล์อนิเมะที่เน้นสาวๆเป็นหลักกับ gameplay ที่มีการใช้การ์ดเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตัว gameplay ถูกพัฒนามาจาก Shining Maiden ให้มี mechanic ที่ดีขึ้น เล่นง่ายกว่าเดิม และเล่นเพลินขึ้นมาก ถือเป็นเกมที่ดีต่อใจ และต้องลองมาเล่นกันสักครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้จึงเหมาะสำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังตามหาเกมแนว Strategy RPG ที่มี gameplay ผสมผสานกับการใช้การ์ดเพื่อเข้าโจมตี เกมแนววางแผนที่เล่นง่ายไม่ยากจนเกินไป และเหมาะกับเกมเมอร์ทุกสายครับ ใครกำลังตามหาเกมมือถือที่มีคุณสมบัติตามนี้อยู่ก็ต้องเกมนี้เลยแหละนะ และนี่ก็คือเกม Yggdra Resonance นะครับ เป็นเกมแนววางแผนที่ได้ผสมผสานการ์ดเกมเข้ามาไว้ได้อย่างลงตัว แถมยังมาพร้อมกับสาวนักรบสไตล์อนิเมะที่น่าจะกลายเป็น waifu ของใครหลายๆคนได้เลย ถ้าถูกใจก็ไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันด้วยนะ อย่าลืมนะครับว่ามีเพื่อนเล่นด้วยกันดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆนะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ